สวัสดีค่ะ พบกับช่องคนดังชาแนลอีกแล้วนะคะ ยังอยู่ที่กองละครเขยบ้านไร่สะใภ้ไฮโซ วันนี้นะคะเราก็มีความสุขกันทั่วหน้าเลยนะคะเข้มมุกได้กอดกันด้วยอะอยากเห็นภาพบรรยากาศอยากเห็นคลิปออกมาแล้วสิเบื้องหลังนะคะ ขออภัยค่ะ เบื้องหลังเขยบ้านไร่สะใภ้ไฮโซ อยากชมคลิปเยอะๆแล้ว เดี๋ยวต้องรอติดตามกันนะคะ อันนี้ก็มีภาพมีคลิปของคู่พระเข้มมุกแล้วก็คู่รองเบนกับน้องมะเหมี่ยวด้วยนะคะ มีให้รับชมกันเล็กๆน้อยๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งให้กับช่องคนดังชาแนลด้วยนะคะ ขอบพระคุณที่รับชม สวัสดีค่ะ
แต่โอเคมาเอาจริงเพจหันหลัง4 โมงแล้ว
รับอะไรดีคะ
สอง
ยังไงก็ขอบคุณนะครับผม support ทุกบ้านเลยนะครับผมอิ่มท้อง อิ่มใจอิ่มทุกคนที่ทุกทีมในกองนะครับ ผมขอบคุณมากๆเลยครับ ชื่นใจ เอ้ย ชื่นใจ